สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ MJourney Channel วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะครับ เป็นของ NESCAFÉ รุ่น MINIME นะครับ สำหรับคุณสมบัติพิเศษของเครื่องรุ่นนี้นะครับ เครื่องชงกาแฟ minime เป็นระบบ automatic นะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แรงดันอยู่ที่ สิบห้า บาร์นะครับ เป็นระบบควบคุมปรับแรงดันน้ำอัตโนมัติ สามารถปรับระดับน้ำได้ตามเครื่องดื่มที่คุณต้องการนะครับ ด้วยการปรับก้านซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ ใช้งานสะดวกและง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดรองแก้วนะครับ ซึ่ง มันสามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าแคปซูลก็ได้นะครับ มันเป็นแคปซูลที่ช่วยในการทำความสะอาดนะครับผม ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ และในการใช้งานนะครับ บางทีเราอาจจะอยากล้างนะครับ เราก็สามารถจะเอาอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มาเพื่อทำความสะอาดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว minime ซึ่งเป็นพระเอกของเรานะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเอกสารประกอบของการใช้งานเครื่องนะครับ เป็นคู่มือต่างๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ หลังจากเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ นั่นก็คือการลงทะเบียนเพื่อทำการรับประกันนะครับ สำหรับในแผ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ตัว รหัสเครื่องนะครับ เพื่อให้เราทำการลงทะเบียนนะครับ เราสามารถสแกนตัว คิว อาร์ Code แล้วก็ใส่รหัสของตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ที่ เราเปิดจาก คิว อาร์ เมื่อกี้เนาะ แกะห่อออกมานะครับผม เราก็จะเจออุปกรณ์ก็คือเจ้าตัว minime เนี่ยแหละ ใส่เส้นสีแดงนะครับ สวยงามมาก ก่อนอื่นนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกเราก็จะต้องเสียบปลั๊กก่อน ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปนะตอนแรกนะครับผม ในการใช้งานเครื่องตัว minime เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำการล้างเครื่องก่อน สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะครับ ก็คือเราจะต้องถอดตัวแท้งน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ย เทน้ำสะอาดใส่ลงไปนะครับ ตัวน้ำเนี่ยที่ใส่เนี่ยมันสามารถตัวแท้งนะครับ มันบรรจุน้ำได้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับผม ซึ่ง อันนี้เราสามารถเอาเหยือกเทใส่ไปได้เลยนะครับผม เทไปในปริมาณในครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำให้เทจนถึงตัวแม็กเลยนะ เพราะว่า เราจะต้องทำการล้างอยู่สองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยจะต้องล้างด้วยน้ำเย็นก่อนนะครับผม รอบที่สองเนี่ยจะต้องล้างด้วยน้ำร้อนนะครับ ซึ่งทั้งสองรอบเนี่ยจะต้องปรับระดับไปที่เจ็ดนะครับผม เพื่อให้เครื่องมันรันของมันจนสุดนะครับผม ตัวถาดนี้ครับมีความสำคัญมากครับ ก็คือมันสามารถรองรับได้สามระดับนะครับ ปรับระดับให้ดูนะครับ ก็คือมันเป็นการเกี่ยวนะครับผม ปรับระดับได้สามระดับ ขึ้นอยู่กับตัวแก้วที่เราใช้งานนะครับ เพื่อนลองปรับระดับดูนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้จะเป็นตัวถาดใส่แคปซูลนะครับ เริ่มจากเราเอาแคปซูลที่ให้มาในกล่องนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราปรับระดับเป็นที่เจ็ดนะครับผม จากนั้นกดเปิดเครื่องครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับผม อันนี้ก็คือตัวเครื่องจะทำการวอร์มนะครับ เพื่อให้ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับผม อ่ะ รอกันสักพักหนึ่งนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เมื่อขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว เริ่มจากน้ำเย็นก่อนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเป็นระดับเจ็ด แล้วเราก็ปัด ไปด้านสีน้ำเงินนะครับ เขาก็จะเป็นน้ำเย็นออกมานะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แล้วเราเลือกระดับเจ็ดเนาะ เพื่อจะให้เขาทำการล้างตัวท่อหรือสายยางอะไรต่างๆนะ ให้มันสะอาดครับผม หลังจากนั้นนะครับ เทน้ำเก่าทิ้งครับ ปัดมาทางสีแดงครับ เพื่อเป็นการล้างด้วยน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวกรวยที่เขาให้มานะครับ ตัวปากมันจะเป็นเหมือนรูปกรวยอ่ะ มันก็เลยทำให้น้ำไหลมารวมกันได้ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้น้ำนะครับผม ที่ตัวกล่องนะครับ ทุกกล่องนะครับ จะมีระบุว่า เอ่อ อย่างอันเนี้ยใช้น้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เอ่อ ด้านข้างไม่เจอก็จะอยู่ตรงด้านบนนะครับผม เขาก็จะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าใช้น้ำอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างที่ถืออยู่นี้นะครับ เป็นของ Duchess นะครับ เป็น Massimo นะครับ จะใช้น้ำอยู่ที่ ระดับสองนะครับผม ก็คือจะเป็นช็อตนั่นแหละ นี่ครับ จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีระบุไว้ชัดเจนเลย นี่ สองขีด ก็คือเท่ากับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม จะมีระบุไว้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับผม รวมถึงตัวแคปซูล แต่วันนี้นะครับ เราจะมาทำของ Starbucks ครับ Toffee Nut Latte นะครับ ครับผม เริ่มจากการเอาแก้วมาวางก่อนนะครับ ณ จุดรับน้ำนะครับ โอเค ตรงแล้วนะครับผม ตัว Starbucks Toffee Nut Latte เนี่ย เขาจะใช้สองแคปซูลนะครับ ซึ่งจะมีแคปซูลที่หนึ่งก็คือแคปซูลของนม แล้วก็แคปซูลที่สองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวลาเต้นะครับผม เราจะเริ่มจากตัวนมนี้ก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ เห็นไหมครับว่าแคปซูลสองแคปซูลเนี่ยสีจะต่างกัน โอเค มีระระบุระดับน้ำด้วยนะครับ ก็คือนมเนี่ยจะอยู่ที่ระดับห้า ส่วนตัวที่เป็นกาแฟอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับผม เริ่มจากดึงหัวขึ้นนะครับผม แล้วก็ดึงตัวที่ใส่แคปซูลมา อันนี้เดี๋ยวเราเอาตัวที่เราล้างออกก่อนนะครับผม เริ่มจากใส่ตัวแคปซูลนมนะครับผม โอเค ปิด ปิดจนดังกรึบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ปรับมาที่ระดับห้า อันนี้คือไม่แน่ใจนะครับว่าระดับไหน ก็เลยต้องดูที่กล่องอีกรอบหนึ่ง อ่า เราปรับมาระดับห้านะครับผม แต่อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะ ว่าชอบแบบความเข้มข้นแค่ไหนนะครับผม แต่ก็คือ recommend ของเขาเนี่ยก็คือระดับห้า หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปัดไปทางร้อนนะครับ อันนี้ก็เครื่องก็จะทำงาน อื้อหือ ลงมาแล้วนะครับผม กลิ่นเนี่ยหอมมากเลย คือถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆได้กลิ่นเนี่ย เพื่อนๆจะแบบติดใจอ่ะ ผมบอกเลย ผมอ่ะคนหนึ่งที่เอาจริงๆไม่ค่อยทานกาแฟนะ ก็เนี่ยเพิ่งมาศึกษาแล้วก็ตัดสินใจซื้อไอ้ตัวเนี้ย Dolce Gusto เนี่ย ซึ่งจริงๆเพื่อนๆทุกคนนะ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะลังเลระหว่าง เอ่อ ตัว Dolce Gusto กับ Nespresso ว่าจะทานแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากได้นมมาเสร็จ เราก็ตัวต่อด้วยแคปซูลที่สองนะครับผม ครับ ใส่ไปปุ๊บ โอเค ปิดปึ๊บ อันนี้จะถูกปรับที่ระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ดันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีฟองนมอยู่ด้านบนด้วย นี่แหละครับ คือ Dolce Gusto นะครับ คือเขาค่อนข้างมีความหลากหลายในการทำกาแฟนะครับ อ่า เห็นไหม มีชั้นนมชัดเจนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอน้ำมันหยุดหยดก่อนเนาะ ไอ้ถาดที่รองเนี่ยครับ มันเอาไว้รับไอ้ตัวน้ำที่มันยังหยดไม่เสร็จนะครับ เนื่องจากมันใช้แรงดันอัดเข้าไปในตัวกระบอกมันนะครับ ตัวแคปซูลมันนะ ซึ่ง เอ่อ พอมันยิงน้ำอัดแรงๆลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็ยังมีน้ำที่คาอยู่ข้างในอะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ถาดเนาะ ถัดมานะครับ อ่า เราก็จะเปิดปุ๊บ โอเค เอาแคปซูลที่ใช้แล้วออกนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมาเป็นคนเจอว่าจริงๆแล้วอะตัว Dolce Gusto เนี่ย มันมีอะแดปเตอร์ที่สามารถใส่ของ Nespresso ได้ อันนี้จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ แคปซูลมันต่างกันเลยเนาะ แล้วทำไมมันใช้ในเครื่องเดียวกันได้ มันสำคัญตรงนี้เลยครับ มันทำให้ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้มา แต่สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับ อาจจะชอบตัวที่เป็นเอ่อ Nespresso ก็ได้ อาจจะไปซื้อของเขาเลยก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ชี้นำนะ แต่ผมจะแจ้งให้ทราบว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษตรงมันสามารถซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ได้ เนี่ยเพื่อนๆก็ เอาตัวแคปซูลใส่เข้าไปครับ ผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้กดให้แน่นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาได้หรือเปล่า อ่า ดูนะครับ ตัวนี้มันจะ เอ่อ พอมันผ่านแคปซูลเนี่ย ผ่านไอ้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะกดยากนิดนึง แต่ผมแนะนำให้เพื่อนอะกดกดตัวแคปซูลให้แน่นนะครับ ก่อนที่จะปิดฝาตัวแคปซูลเนาะ ตัวอะแดปเตอร์อ่ะ อ่า หลังจากนั้น เราก็จะทำการกดลงไปปุ๊บ ปิดได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าปิดไม่ได้นะ มันปิดได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะแข็งนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนบอกว่า ไม่อยากใช้อย่างนี้ แนะนำให้ซื้อสองเครื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดงบน้อยอย่างผมเนี่ย ผมก็เลือกเป็นวิธีนี้ ครับผม หลังจากเรากดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับระดับน้ำตามความต้องการนะครับ ใครชอบ เอ่อ ความหอมของกาแฟ ชอบความเข้ม ชอบความขมมากอะไรเงี้ยครับ ก็ปรับมาที่แบบสักหนึ่งหรือสองอะไรเงี้ยครับผม อันนี้เราจะทำให้ดูก่อนนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับผม อันนี้ผมตั้งเป็นระดับหนึ่งนะ จะได้ทราบว่ามันอยู่ที่ไหน อันนี้สำหรับกาแฟช็อตนะ อันนี้ผมมาปรับเพิ่มเป็นระดับสอง เพราะว่าเออเราไม่ชอบกินเข้มมาก เราชอบกลิ่นนะ แต่เราไม่ชอบความเข้ม ไม่ชอบความขม แล้วก็ปรับขึ้นมานิดนึงครับผม โอเค อันนี้ที่เพื่อนเห็นที่น้ำเยอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าระดับสองแล้วน้ำมันจะเยอะอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ เราปรับอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะครับผม เพื่อให้ได้น้ำเยอะนะครับผม แล้วเราทำการเปลี่ยนมุมในการถ่ายทำด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว คือเครื่องออโต้นะครับ พอมันถึงขีดมันเนาะ มันก็จะดีดออกมา เราก็ทำการเปิดเพื่อ จะทิ้งแคปซูล นี่ได้น้ำมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะหยดเป็นปกตินั่นแหละ โอเค ให้ดูแคปซูลนิดนึงครับ เห็นไหมครับ อุ้ยร้อน มันจะโดนเจาะครับ เป็นลักษณะเดียวกับไอตัวเครื่องที่เป็น Nespresso เลย ครับผม อันนี้ก็คือผ่านตัวอะแดปเตอร์เนาะ ซึ่งต้องซื้อแยกต่างหาก เครื่องนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความหลากหลายเนาะ ผมก็แนะนำนะให้ใช้ตัวนี้ ซึ่งราคาไม่สูงมาก อ่า เราเอาอะแดปเตอร์เสียบกลับคืนนะครับผม ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย นี่ปิดเครื่อง เป็นยังไงครับเพื่อนๆ กับเครื่องชงกาแฟ Dolce Gusto ของ NESCAFÉ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันสามารถทำกาแฟได้หลากหลายนะครับ มันสามารถใช้แคปซูลของ Starbucks ก็ได้ ของ Duchess ก็ได้ ซึ่งทำให้เราอะสามารถเลือกกาแฟที่หลากหลายมาทานได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบความหอม ผมแนะนำนะไปใช้ Nespresso แต่ถ้าเกิดชอบความหลากหลายจริงๆ Dolce Gusto เนี่ยตอบโจทย์จริงๆครับ นี่เป็นไง ครับผม แก้วเล็กนะครับ เป็นกาแฟดอยช้างนะครับ ซึ่งเป็นแคปซูลเล็ก ซึ่งเป็นแคปซูลของ Nespresso นะครับ แก้วใหญ่นะครับ เป็นของ Dolce Gusto นะครับ ซึ่งเป็น Starbucks เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูเราจนจบนะครับ เราก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ กาแฟหอมและอร่อยมาก ทั้งสองตัวเลยนะครับผม แนะนำนะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ให้ลองดูก็ได้ครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วเนาะ มันจะมีการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับตัว Gift Box จากตัว NESCAFÉ นะครับ ในตัว Gift Box มีอะไรบ้าง นี่ก็จะมี หก รสชาติให้เราเลือกนะครับผม ก็จะเป็นของ Dolce Gusto แล้วก็เป็นของ Starbucks นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ เพื่อนๆตามลิงก์นี้ได้เลย ขอบคุณครับสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ครับ